แจ้งข่าวสาร สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮทั่วประเทศ บัตรคนจนรายเก่า รับสิทธิ์เพิ่ม เพิ่มอีกกี่เดือน กลุ่มไหนได้รับบ้าง ใครได้รับสูงสุด ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ข่าวดีกลุ่มบัตรคนจนเตรียมเฮอีกครั้งเข้าครม.ล่าสุด ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นั่งเป็นประธานในที่ประชุมกระทรวงการคลัง เตรียมของขวัญช่วยเหลือกลุ่มบัตรคนจน เป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน ต่ออายุบัตรคนจนรายเดิมเพิ่มอีก สอง เดือน ถึงต้นปีหน้า และตัดค่ารถไฟฟ้าและค่ารถบขส.เพื่อเป็นของขวัญให้กลุ่มนี้โดยเฉพาะ โดยจะพิจารณาเพิ่มวงเงินช่วยเหลือแทน ค่ารถไฟฟ้า เป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท เข้าบัตรแบบถาวร โดยจะใช้เป็นการต่ออายุทุกๆ หก เดือน และในที่ประชุมครม.เตรียมเคาะช่วยเหลือบัตรคนจนเพิ่มเติม ด้วยเป็นโครงการจากกระทรวงการคลัง ที่มีนายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ด้วยโครงการบัตรคนจนนั้น จะนำเข้าเงินช่วยเหลือเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่บัตรคนจน สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เป็นเงินเข้าบัตรเพื่อรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้น จะได้ทุกคนที่ถือบัตรคนจนในต้นปีหน้า ด้านค่ารถไฟฟ้าเตรียมเอาออก ด้วยกระทรวงการคลังกล่าวว่า เงินค่ารถไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้เงินเลย สิบ ล้านคน คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบัตรคนจน ด้วยกลุ่มบัตรคนจนที่ถือบัตรจริงๆ ก็ไม่เคยได้ไปใช้งานเลย ยิ่งกลุ่มต่างจังหวัดนะคะ ยิ่งหมดสิทธิ์ โฆษกคลังจึงนำเรื่องนี้เข้าครม.ในฐานะกระทรวงการคลัง เพื่อพิจารณาตัดค่ารถไฟฟ้าและค่ารถบขส.จากบัตรคนจน เพราะไม่มีใครนั่งรถบขส.ทุกเดือน ด้วยจะนำเงินงบสำรองที่เตรียมไว้สำหรับค่ารถไฟฟ้าและรถบขส.มาใส่เป็นวงเงินเพื่อเข้าบัตรคนจน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีนะคะว่า ตอนนี้จะมีงบเพิ่มตรงไหนบ้าง และใครจะได้รับอีกคนละเท่าไหร่ ตัดวงเงินส่วนไหนบ้าง และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ